ดำเนิน
เอาละครับเกมความสนุกตื่นเต้น จะเริ่มขึ้นณบัดนี้นะครับ
แหมคู่นี้นี่นาทีระทึกใจนะพี่ป่านะโอ้โหทุกสายตาเลยนะ
ฝ่ายแดง ยกแรกครับ
จ้อง บนเวทีอ้าวเริ่มแล้ว คู่เอกในรายการศึกวันทรงใจมวยไทยสัญจรการกุศลครับที่ อาคารโดมตลาดบางใหญ่นนทบุรีเริ่มแล้วครับ
ตามความรู้สึกผมนะผมว่ามวยคู่นี้มันเบียดมากนะ ดูไม่ออกบอกไม่ถูกว่าใครจะได้เปรียบ
ครับ
รูปร่างทางด้านน้ำเงินเนี่ยจะได้นิดๆนะ เฮริเคน
เออ ครับ
อาจจะได้สดได้ร่างกายไปอย่างนั้นเถอะเป็นรุ่นน้องที่แรงขึ้นมานะ อยู่จิตเมืองนนท์ตอนนี้เขาประคบประหงมนะจิตเมืองนนท์เนี่ยมวยตัวเนี้ยจะทำขึ้นมาเป็นมวยเอกให้ได้
ครับก็ถือว่าวันนี้เนี่ยเป็นคู่เอกที่แม่ ประกบออกมาแล้วได้เสียถูกคู่ เมื่อกี้เดินไปข้างหลังนี่หลายคนบอกว่าแม่คู่นี้นี่ถ้า ไม่ได้เจอกันคนนี้นะเสียดายครับอยากดูเหมือนกันหลายคนบอกอยากดูเพราะว่าเจ้าถิ่นวันนี้นี่ถือว่ากองเชียร์เยอะครับเฮอริเคน
เอาละผมว่ามาถึงตรงนี้น่าจะเป็นคู่ที่ถูกคู่อีกคู่หนึ่งนะ แล้วน่าจะออกมาในเกมที่ชี้กันไปชี้กันมาทำนองที่ว่าเฮียแสงชี้แดงเฮียแสงชี้น้ำเงิน
ครับ แล้วไม่เคยเจอกันที่เวทีแห่งไหนมาก่อนนะครับ แรกๆแดงนี่ประกบกับพลเอกนะครับ แล้วก็ไม่พร้อมครับแล้วก็มาประกบกับประจันบานก็ไม่พร้อม
ประจันบานนะครับ
และนี่มาเจอเฮอริเคนซึ่งก็เตรียมพร้อมซ้อมมาตลอดนะครับ
รูปร่างของเฮอริเคนก็แม่ดูแล้วนี่มวยหมัดธรรมชาตินะครับหัวไหล่การยืนมวย สามสี่เหลี่ยมลูกพี่ของคมอาวุธก็บอกว่าก็ซ้อมดีเตรียมตัวมาก็ จะผ่านได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวรู้ครับอีกไม่เกิน
คือถ้าเราไปถามทีมงานนะถ้าทีมงานไหนบอกซ้อมไม่ดีแล้วตั๋วไหลเลย
20 นาที <laughs>
นี่ อาวุธมวยของคู่นี้จะใกล้เคียงกันทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหมัดเรื่องของเตะเรื่องของเข่าหรือความของแข็งแกร่งใกล้เคียงกันหมดทุกอย่าง อยู่ที่ว่าการเตรียมตัวที่วันนี้ใครจะมาดีกว่ากัน
ใน อินทรีแดงเกียรติสิงห์น้อยบอกสนุกมากพี่ปะ
ใช่
ดูอยู่
<laughs> ไอ้ถามว่าอินทรีแดงชอบใครวะอินทรีแดงว่าไงวะ
ฮะ
มวยสดมวยสด เฮลิเคน
ครับ
เฮลิเคนเขาบอกสดรูปร่างได้เปรียบนิดๆการฟิตซ้อมเป็นยังไงใกล้เคียงกันจิตเมืองนนท์กับ
ครับ
FA Group
ดูตรงนี้แล้วโอ้โหได้ลอยเยอะเลยนะครับเฮอริเคนสูงใหญ่ สูงต่ำดำขาวไม่เกี่ยวครับอยู่ที่น้ำหนักครับ มวยไทย
น้ำหนักเท่ากันนะ146
ต้อง
ปอนด์ โอ้โหเวทใหญ่เลยนะครับ
เอานะเป็นคู่ที่เบียดนะ
เวลเตอร์เวทอะ
เรานึกภาพดูแล้วมันไม่มีใครเหนือใครหรอกนะ อยู่ที่ว่าถ้ายุบเนี่ย
คุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ปลายยกแรกครับเริ่มจะสนุกมากขึ้นแล้วครับขยับเข้าหาคมอาวุธ ผมเดี๋ยวตามต่อครับความมันแป๊บเดียวแป๊บเดียว แฟนมวยก็วันนี้ต้องขอบคุณนะครับแฟนมวยเข้ามากันอย่างหนาตาตั้งแต่ตอนเย็นนะครับมาตรวจ ATK แล้วก็เข้ามาจับจองพื้นที่รอเชียร์ศึกวันทรงชัยครับ
ครับขอบคุณ
เสียงกริ่งระฆังดังก็พี่เลี้ยงลงครับยกที่สอง
บริษัทฮิโรไมซินฟาร์มาจำกัดโดยคุณเกียรติฟ้าละหะพรสวรรค์ ยาน้ำสกัดโสมเกาหลีตังกุยจับบำรุงโลหิตบำรุงร่างกายโดยคุณวิชัยกิติธิโสมโอทีทีเพราะมีซิงค์วิตามินบีและโสมสกัดขวดใหญ่แค่10 บาท AB Coffee 32 in 1 ราชากาแฟเพื่อสุขภาพ บริษัทห้างขายยาตราใบห่อโดยคุณอิสราอัครประชาขอบคุณครับ
ขยับเดินและแข้งขวาสาดครับนี่คมอาวุธ ถ้าจะว่าไปแล้วก็ถือว่าเป็นมวยรุ่นพี่นะครับ ชื่อเสียงมาก่อน น้ำเงินในรุ่นน้องแข้งซ้ายเตะและมีหมัดขวาเสริมสลับอาวุธใกล้เคียงกันทุกอย่างครับ แข้งหมัด เท้าเข่าศอก ยุบไม่ยุบต้องวัดกันครับคุณผู้ชม นี่คือกลางยกที่สองของมวยคู่นำนะครับพยายามเจาะย่างเจาะล่างตลอดนะครับ ขยับเลยรุ่นพี่คู่รุ่นน้องครับ
ใส่ก่อนเลยครับคมอาวุธนี่ฮะ ย่างสามขุม มีเจาะยางขว้างกระจกครับ อาวุธหลักเฮอริเคน ผิวครับชกในเชิงรับ รอที่จะหาจังหวะโต้ ดูว่า ความสด แล้วก็รูปร่างที่ได้เปรียบครับวันนี้จะ คว้าชัยได้หรือเปล่าครับเฮอริเคน
ครับมีถีบมีสกัดเอาไว้นะครับเขี่ยพับนอกพับในครับเออริเคน ก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันครับรู้ว่าคมอาวุธนี่รุนแรงครับมีตบฮุกด้วยแข้งซ้ายด้วยแม่ใช้ได้ครับช่วงยาวๆพี่ปะ
มาดูเกมแล้วมันต้อง ดุเดือดตื่นเต้นแน่นอนครับ แพ้ชนะต้องไปว่ากันที่ปลาย ขวาตัดล่าง ซ้ายคอยแย่คอยเย็บไปเรื่อยครับเฮลิเคนจากจิตเมืองนนท์นี่ครับหมัดขวาเสริมสลับต่างฝ่ายต่างแลกวงในยังแกร่งด้วยกันทั้งคู่ก็ยังตีกันลำบาก
เฮอริเคนมีซ้ายหน้านะครับเตะเท้าหน้า หวังที่จะ หวดซ้ายสูงครับ เขี่ยขาหน้าไปทีบ ทำลายจังหวะครับ อาศัยความได้เปรียบของช่วงชกที่ยาวกว่าทีบแยบซ้ายวนออกข้างไป ไม่เป็นเป้านิ่งครับ นี่นะครับหมัด 1-2 ของ คมอาวุธหวาดเสียวครับดูในฟันศอกอีกทีนึงครับคมอาวุธ
ตื่นเต้นมากมีเสียวทุกวินาทีครับ ก็เลยเอาสถานการณ์ในเวทีมวยในขณะนี้ก็เฮียแสงชี้แดงเฮียแสงชี้น้ำเงิน
ก็ถือว่าวันนี้คู่เอกเทพธรรมะและทีมงานบอกว่าแม่ จัดทีไรพลิกทุกคู่ครับในการจัดสัญจรมานะครับตั้งแต่ ที่ฉะเชิงเทราไล่มาเลยนะพี่ปะ วันนี้ดูว่าจะเป็นอย่างไร
ยี่ห้อวันทรงชัยนะเป็นที่ทราบอยู่แล้ว นี่ ขยับ ยังเรียกว่าบอกไม่ได้นะนี่ครับหมัดต่างฝ่ายต่างแรกผมบอกว่ามันใกล้เคียงกันทุกอย่างนะอาวุธของทั้งคู่มวยคู่นี้
โอ้ย
แม่หวาดเสียวครับ
ศอกสั้นๆนะเมื่อกี้นี้แม่เล่นศอกซ้ายครับเฮอริเคนเกาะในอ่ะหมดยกเดี๋ยวตามต่อครับแป๊บเดียว
ยก 3ยก3
ขอบคุณ ครับยกที่3ครับคู่เอกนำรายการจบอย่างไร เดินเข้าหาครับคมอาวุธ FA Group เจอกับเฮอริเคนจิตเมืองนนท์ เคาะหมัดตบฮุกขวาครับ
ต้องบอก รุ่นพี่นะต้องขู่รุ่นน้อง มาแต่ว่ารุ่นน้องนี่มันสดมากนะต่างฝ่ายต่างแรก โดนหมัดแล้วมีอาการหรือเปล่า แกร่งทั้งคู่หนักทั้งคู่ครับ นี่ครับแข้งซ้ายหน้าเตะสายตาคอยดูหมัดซ้ายคอยเย็บไปเรื่อยครับเฮลิเคน นี่ตามสไตล์ของจิตเมืองนนท์ นี่ครับไม่ได้ต่อยสไตล์แบบรถถังนะมาแต่ในวันนี้ออกมาต่อยลายฝีมือเลยโอ้เจอหมัดหน้าแงหน้าหงายนะ
ครับ โอ้ย
แม่หมัด
โอ้จังหวะบอกบวกหลุดเลยครับแม่โดนฮุกขวาไปเต็มๆเลยเฮอริเคน
น้ำกระจายเลย ฮะคมอาวุธ นี่แหละครับชกกับใครก็ไม่มีเกียร์ถอยหลังนะครับเดินหน้าบุกแหลก เฮอริเคนก็วันนี้มาแผนหัวซ้ายครับซ้ายเท้าหน้าออกเยอะมากขวาของคมอาวุธเฮอริเคนเตะขวาขึ้นมา
ก็บอกแล้วว่าน่าจะเป็นคู่ที่ตื่นเต้นเข้มข้นคู่ขี้ครับคุณผู้ชม จัดออกมาแล้วต้องไม่ทำให้กับบรรดาพี่น้องแฟนมวยทางบ้านที่ติดตามชมและผิดหวังวันนี้เน้นที่หมัดอย่างเดียวครับตอนนี้
ไม่ ครับอย่ากระพริบตานะครับคู่นี้ อาจจะหล่นอาจจะวูบได้ทุกวินาที ยกที่3แล้วครับแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ
เรียกว่าบอกว่าเบียดมากๆนะ ลุ้นกัน 4-5 อีกอะคู่นี้ซ้ายคอยแย่ซ้ายคอยแย็บไปเรื่อยครับเฮลิเกเจอแข้งขวาลำตัว ซ้ายคืนด้วยขวาขวาคืนขวาคือโอ้โหคืนกันไปคืนกันมา
แม่ดูในครับดูในครับเฮอริเคนจับจะขึ้นคอขึ้นไม่ได้ครับ เอาละครับ อาวุธก็
ตีไม่ได้แล้วต้องออกมาใหม่ คมอาวุธบอกไปไหนมานี่มานี่ต่อยมา เดินขู่เลยพี่ปะเดินแล้วเดินแล้วเล่นเกมเล่นเกม เอาเดิน เฮอริเคนรักฉันนานๆกอดไว้ก่อนประคองเกม
วงในนี่ก็ต่างฝ่ายต่างตีครับ
โอ้โห คุณผู้ชมครับมาถึงตรงนี้ถ้าเป็นภาษาคนมวยก็บอกมันโคตรมันเลย
เฮียเสงสีแดงเฮียแสงน้ำเงินพี่ปะ
ผัดกันลุกผัดกันรับครับคุณแข้งมาผมแข้งไปคุณหมัดมาผมหมัดไปตอบตลอดไม่มีให้กินเปล่า นี่ครับเห็นไหมแข้งขวาวันนี้ทำงานดี มีศอกมาเสริมสลับวงใน เด้งด้วยเข่าขวาพยายามโต้คืนนี่ครับใกล้เคียงกันทุกอย่างครับคุณผู้ชม
โอ้โห เรียกว่าวันนี้นี่ใส่เต็มถังครับน้ำมันมาเต็มถังไม่มียุบครับเดิน คมอาวุธจิ้มจิ้มแล้วล็อกโหนมาเฮอริเคนตีหักไปเททิ้ง อ้าวนนท์ลุยครับยังไงลุยต่อ
ลุยครับ บอยั่นอยู่แล้วครับ ทางด้านคมอาวุธเฮอริเคนก็ตั้งรับ สู้ในอ้าวดูครับต่างฝ่ายต่างตี
โอ้โห
กรรมการแก้มาแก้มากลางเวที หมดยกที่3เดี๋ยวมาสู้กันต่อครับ
ยกที่ 4 หลังจากที่ผ่านไป 3 ยกนะ
ครับ
บรรดาพี่น้องคนมวยในสนามเนี่ยมันโจทย์กันไปโจทย์กันมานะเฮ้ยดูใครว่า
ก็
3 ยกใครได้เปรียบหลายคนบอกว่ายังดูไม่ออกยังต้องลุ้นกันอีก 2 ยกอ้าวลุ้นเกมกันต่อครับอีก 2 ยกที่เหลือ
เดินเข้าหาเหมือนเดิมครับคมอาวุธ ต่อยหมัดล็อกคอ หาเหลี่ยม เฮอริเคนไล่แขนขวางขวางแล้วตีครับตีซ้ายเอา
แม่ถ้าเฮอริเคนขวางได้นี่น่ากลัวเลยนะครับดูที่จะขวางได้หรือเปล่าครับเวลาคมอาวุธบุกเข้ามาวงในนี่นะครับนี่ฮะขวาคอคมอาวุธเฮอริเคนพยายามจะขวางนะครับพยายามจะเสียบ อ้าวดูการปั้มการฟัดของทั้งคู่
รุ่นพี่ครับเดินคู่ตลอดคมอาวุธ นี่จาก FA กรุ๊ปน้ำเงินนี่เฮอริเคนจากจิตเมืองนนท์ โดยเฉพาะ นี่หัวหน้าค่ายตอนนี้ก็ติดตามชมอยู่หน้าจอทีวีนะ ซอยโอ้โหเจอแข้งขวาแข้งนี้สะอึกเหมือนกันนะไอ้เจ้าเฮอริเคนตีก็ด้วยเข่าขวาเอาละครับเกมเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับเกมของทางด้านคมอาวุธเอาอยู่ที่เฮอริเคนแล้วครับว่ายังไงเวลาที่เหลือที่ตรงนี้จะแกร่งจะยุบจะเหี่ยวหรือเปล่า
เอามาลุย ไล่แขนอยู่ครับเจอกระแพงหน้าขวางไว้ กรรมการประธานดึงออกมาว่ากันใหม่ คมอาวุธเดินเตะขวา เฮอริเคนจิ้มหมัดบวกหมัดคืนเอามา ยัดบวกหมัดเอาแทงขวาไป โอ้โหอาวุธนี่คู่กี้ครับ
โอ้โหครับ ยังมองไม่ออก บอกไม่ถูกครับใครจะ เข้าป้าย แต่เกมนี้คมอาวุธเดินตลอดครับ เฮอริเคนหักลงไปอยู่ล่างครับเฮอริเคนอยู่บน อ้าวเดินอีก ยิงหมัดครับคมอาวุธปั้มฟัดจะขึ้นคอ อ้าวครับนี่ <laughs> โอ้โหครับ
ต้องบอกว่าเกมเนี่ยมันเบียดกันตลอดนะครับคุณผู้ชม มาอยู่ในช่วงปลายยก ใครทำได้ดีใครทำได้สวย เบียดเดินตลอดครับคมอาวุธ แต่ว่าเกมของทางด้านเฮอริเคนนี่ก็โต้ตลอดเหมือนกันครับไม่ยอมมีการให้กินเปล่า ออกแข้งออกข้างออกยับ เขี่ยไปเรื่อยครับยึกยักยึกยักเปลี่ยนซ้ายคอยแย่เจอแข้งขวาเหี่ยวหรือเปล่าแข้งซ้ายเตะเฮอริเคนเดินเจอศอกตีด้วยเข่าขวาพลิกเหลี่ยมมาพลิกเหลี่ยมมาในช่วงปลายยกถือว่าสำคัญมากนะสำคัญมาก
โอ้โหครับเรียกว่าสี่ยกนี่สู้กันยิบตาครับไม่มีใครยอมใครเดินต่อครับคมอาวุธ หาช่องเตะขวาเฮอริเคนเกี่ยวแล้วโต้ครับบังแล้วโต้ พยายามชกเชิงรับ ไม่หลุดไม่หลวมครับ อ้าวไปลื่นครับ
เลื่อน
โอ้โห
โอ้
ยังไงครับ ลื่นดอกนี้นี่แม่กองเชียร์ก็หึมเลย
แม่เกี่ยวไปเกี่ยวมาครับเฮอริเคนไปอยู่ล่าง หมดยกที่สี่ครับหมดยกที่สี่
3 นาทีที่มีความหมายมากๆกับมวยคู่นี้ครับ ใครทำได้ดีเอาไปครับชัยชนะไม่มีการต่อเวลานะครับหมดแล้วหมดเลยฝ่ายแดงนี่คือคมอาวุธน้ำเงินคือเฮอริเคน มาตั้งรับมารอบ้างครับหลังจากที่เดินมาตลอดนะเจ้าคมอาวุธ ยกนี้มาหยุดมารอต่างฝ่ายต่างไม่เข้าแล้วตอนนี้ต่างฝ่ายต่างไม่เข้า
ครับครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจว่าสี่ยกทำมาดีแล้วยกนี้ก็ ต่อยตามเกมครับ ไม่กล้าเข้าครับโยกไว้โยกไว้อ้าว ดูว่าใครจะตัดสินใจผิดครับ คมอาวุธก็ไม่กล้าผีผามเหมือนกันครับเฮอริเคนก็ คุมเกมกาดไม่ตกครับยกกาดสูง
อ้าวยกนี้ไม่ เหมือนจะไม่เดินเลยนะครับทางด้านคมอาวุธเดินมา4ยกนะ เฮอริเคนก็ไม่เข้านะครับคอยหาจังหวะโต้ เนี่ยแข้งซ้ายโต้แล้วก็ข่าวออกไปยิงหมัด คมอาวุธอัดแข้งขวา โอ้ยครับแม่ดูที่มุมด้านล่างนี่ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจนะครับ
ครับ ก็
ทีมงานทั้งแดงทั้งน้ำเงินก็มั่นใจด้วยกัน นักมวย
โบกโบกก็โยกไว้บอกโบกไว้โยกไว้โยกไว้อ้าว
ไม่เข้าแล้วครับ
ก็บอกแล้วว่ามวยวันทรงชัยเนี่ยมันจัดออกมาแล้วมันเบียดมันคู่ขี้ตลอดนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่ที่กรรมการนะแล้วในช่วงปลายยกใครทำได้สวยใครทำได้ดีนั่นคือชัยชนะของนักมวยคนนั้น ดูครับ มาถึงตรงนี้นะต่างฝ่ายต่างมั่นใจอีกเลยไหมไม่เข้าขยับไปขยับกันมา ใครหลุดใครหลวมนิดเดียวเสียหายเลยนะครับ
ตอนนี้นะพี่ ตอนนี้วัดเดี๋ยววัดใจกรรมการว่าจะออกตั้มให้ใคร นักมวยนั้นตัดสินเองไม่ได้นะครับ เวลาก็ยังพอมีครับ แต่ทั้งคู่นั้นไม่ทำไม่เข้าแล้วครับ สู้
คล้ายๆคู่รองนะเพชรอันดากับสิริชัยอ่ะ
ครับ ใช่
ยก 5ก็
อันนี้ เอามาเต้นคุมเกม
มั่นใจต่างฝ่ายต่างมั่นใจ
มั่นใจ ก็
คู่นี้ก็มาอีกแล้วครับ
<laughs> ลอกกันมาครับก็อย่างว่าครับมวย
อยู่ที่กรรมการครับ
ปีเร่งกองรัว ช่วงสุดท้ายใกล้จบ เหลืออีกนิดเหลือหมดยกครับหมดยกหมดยกหมดยก เดี๋ยวรอกรรมการนะครับ รอกันแป๊บหนึ่ง หลังจากที่ ขับเคี่ยวกันมาตลอดนะครับ ผัดกันรุกผัดกันรับ กรรมการประธานนะครับรับคะแนนทั้ง3ด้าน ผู้ชนะครับนี่เฮอริเคนเฮอริเคน
ครับ ชูมือก่อนครับชูมือก่อน ชูมือก่อนครับ ชูมือ ยินดีกับผู้ชนะครับให้กำลังใจผู้แพ้เราพักกันสักครู่ครับ
อีกครั้งกับความยิ่งใหญ่แห่งศึกมหาชน ตัวจริงของจริงในรายการยอดมวยวันทรงชัย ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32